สติ สติ สตินะ อีสองตัวแม่ อีสองหัวเถิก ที่มีดีแต่หัวเถิก แต่สมองไม่มี สมองกลวง มึงอย่าคิดหลงตัวเอง ว่าอีหลินไม่กล้าทำอะไรกับมึง มึงคิดผิดแล้ว กูเก็บเงินสู้คดีอยู่ อีพิมพ์สัญญา มึงอย่าพลาวว่ามึงอยู่เหนือกู มึงไม่ได้อยู่เหนือกูนะ กูจะบอกมึงไว้ให้ มึงอยู่ใต้ตีนกูต่างหากล่ะ ผู้หญิงหน้าโง่ที่ไม่เซฟตัวเอง และยังอวดดี ดูถูกกูว่ากูเป็นสาวไทบ้าน เผลอๆดูถูกกูว่ากูเป็นกะหรี่ เพราะแมงดาพีกษัตริย์มันเป่าหูไง ดูถูกว่ากูเป็นกะหรี่ด้วยซ้ำไป แต่แปลกนะ สาวไทบ้านอีกะหรี่ตัวนี้กลับไม่เอาชีวิตอันมีค่าของกู ไปใฝ่ต่ำลดตัวมั่วกับแมงดาโสโครกพวกนี้ มันต่างจากพวกมึงนะ กินหรูอยู่แพง ใส่เสื้อผ้าแบรนด์เนม ชูคออยู่ในสังคมไฮโซชั้นสูง แต่มั่วคั่วอยู่กับพวกแมงดา รังเกียจกะหรี่ ขยะแขยงกะหรี่ แต่ใฝ่ต่ำลดตัวมั่วกับแมงดาพีกาซัส น่าสมเพชพวกมึงเนาะ ปีหน้าเนี่ยนะ อีสองหัวเถิกตัวแม่เนี่ยนะ ที่เถิกแต่หัวแต่ไม่มีสมองนี่นะ มันจะถูกอีหลินลากขึ้นศาลโลกไปประจานตัวเอง พร้อมกับพวกกะหรี่ขายหีแดกที่พีกษัตริย์ แล้วก็แมงดาพีกษัตริย์ ตายแล้ว น่าสมเพชพวกมึงจริงๆเลยอะ มึงไม่ได้อยู่เหนือกูแต่อย่างใด มึงเข้าใจผิดแล้ว มึงก็แค่ตัวแม่ แล้วมึงก็จำไว้นะ มึงอย่ามาพลาวใส่อีหลินโคตรแม่มึง มึงจำเอาไว้ว่าอีหลินโคตรแม่มึง พร้อมที่จะเอาตีนเหยียบยอดหน้ามึงได้ทุกเมื่อ ปีหน้าเนี่ยนะ กูไล่กระทืบแน่นอนจ้ะ <laughs> มึงจะเอากี่ข้อหาเหรออีพิมพ์สัญญา เอกสารที่กูส่งไปสถานทูตกรุงปารีสเนี่ย กูจะส่งให้มหาเศรษฐีทั่วโลก ประจานมึงทั่วโลก ให้คนได้เข้าถึงความจริง ว่ามึงกับผัวมึงนี่นะ ก็ไม่ได้ดีเลย ความแพทย์สยาของมึงเนี่ยนะ เอาชนะอีหลินไม่ได้หรอก